อ่ะแล้วก็เล่นเกมนี้นะครับแต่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  ชื่อเกมโดยเข้ามาปุ๊บก็ อ่านเทพไม่ออกอ่ะไปเล่นกัน เด้งมากเลยเนี่ย ไปกันต่อ ผู้ชมไปกันต่อเสียงเจียนอะไรกระตูดหนูครับ เสียงมันชอบออกกระตูดหนูตลอด ห้ามมองกระตุกนะครับเนี่ยโอ้ว้าว ชีกเหรอ ทำไมอ่ะทำไมตายอ่ะ อืมอืม ดื้อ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  อืม ไปรอชาลีไปโกเลยถ้ามองตา มองตามามันมองตาไม่ได้ มาแล้วซิก ดื้อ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  ดื้อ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  ดื้อ กู จ้าด จ้าดว่าเจง คราวนี้ครับตาต่อไปสีก็โกรธแล้วครับผู้ชมสีก็ไม่ตกลงไปแล้วผู้ชมมันก็มีมืองอกออกมาครับ ไม่ใช่งอกออกมาตัวตัวเลยผู้ชม ขอดูสภาพหลักหน่อย อืม เขาพูดอะไรกันหลังเนี่ยนี่ อืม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  ตื่นเต้นนะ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  อืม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  สี่ เก้าสอง แปด ห้า ใช่ปะเนี่ยรหัสเนี้ย โอเค กดออกแล้วนะ สี่ เก้าสอง แปดห้า yes อืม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  ว่าแล้วว่ารหัสนี้ มันแค่กดไม่ได้ นั่นแหละ มึงแล้ว แล้วเพื่อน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 เอ็มบูทเอ็มบูทดูเลื่อนมาโอ้ไม่ได้ ช่วยด้วยแอมบูสช่วยด้วย เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ปากฉัน เออ นี่ก็เป็นตัวแล้วมันลงมาปากฉันแต่เอากระตู้จะเลยเพ้อเนินออกมา อ่ะ วันนี้ขอก็สอสักคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะคลิปนี้ก็ไม่ได้ยาวมากขนาดนั้นหรอก แค่ดูก็ไปทำอะไรแค่นั้นแหละอ่ะ อ่ะบายจุ๊บๆเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า หากหนูไม่ได้เจอเดี๋ยวว่าหนูไม่สบายอ่ะบาย จริงๆหนูไม่ควรกระทำเสียงใหญ่นะผู้ชมแค่ เสียงมันสักใหญ่อะนะ อ่าแบบนี้ผู้ชมเสียงมันสักใหญ่มากนะ เสียง